dukdik ไปแล้วไง ให้น้องให้น้องให้น้อง โอ้อยากไปอยากไป โอ้อยากไปอยากไป ออกแล้วรอด้วยนะ โอ้ต้องตั้งหลักก่อนไอ้ตัวเนี้ย ออกแล้วรอด้วยนะ รอด้วยนะ แม่บอกว่ารอด้วยนะ รอด้วยนะ โอ้ รอ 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 ปิว มันต้องปิว โอ้ย ทุกวัน ปิวทุกวัน โดดรถเขา โอ้โอ้ รอด้วย รอด้วย โอ้ยขา รอด้วย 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 โอ้ย รอด้วย มาออกมา โอ้ย ภาพซูมเข้าซูมออก นี่ไม่ใช่คนทำนะครับ หมามันทำครับ <laughs> โอ้ย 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 รอด้วยดิก็ตกท่อกันพอดี เร็วเร็วเร็วกันมานี่ ออกมา ออกมา เอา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  เดินมา เดินมาเอาเดินมา เดิน เดิน เอาเป็นอะไรอ่ะ แมวแน่เลย ไป ไม่เลีย ไม่เลีย ออกมา ออกมา ไม่ใช่บ้านเราดูมันดื้อนะ ไปเดินทางโน้นไป เร็ว มันมีอะไร ไปไป ไม่ใช่บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเรา ไปเร็วๆ มันดื้อนะไอ้ตัวเนี้ย เป็นไงล่ะ โอ้โห เบรกไม่อยู่นะ หัวทิ่ม ดูมัน ดูมัน ไม่รอเลย รอด้วย โอ้ย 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 ขาเขอ เร็วรอด้วยสิ โอ้ไม่รอเลยอะ ที่ตัวเองสนใจนะตัวเองหยุดนะ อืม ที่เขาลากทุลุถูกกัง ดูมันดูมัน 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 ไป โอ้โห ลากปิวอะ ลากตัวปิวอะ โอ้โห แมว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  แมว เห็นแมว อืม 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 <laughs> ตายตาย วันนี้ต้องตาย วันนี้ต้องตาย เห็นแมว เห็นแมววันนี้ต้องตาย ไหนอะโอ้โห ไหนอะแมว ไหนไหนแมวอยู่ไหน ไหนแมวอยู่ไหน โอ้ยตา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 ย ไม่มีเห็นไหมแม่บอกแล้วว่ามันไม่มี เอา มีวนมีวน ไม่มีไป ไม่เชื่อเหรอ ไม่มีแม่บอกว่ามันไม่มี ไม่มีบอกไม่มีไม่มีไม่เชื่อ <laughs> บอกไม่มีแมวไม่เชื่อ ไม่มี ฮะฮะ เป็นจิงโจ้เลยเห็นแมวนี่เป็นจิงโจ้เลย เอาเอา เอา ไปโอ้ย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 อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะออกไม่ได้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เบานี้ออกไม่ได้นะแม่นี่เราออกไม่ได้ <laughs> ไม่มี เอาบอกว่าไม่มีไม่มี ไม่เอาไม่เอาไป ไปกลับบ้านเถอะกลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านกลับบ้านเถอะ ไปกลับบ้านเร็วเร็วเร็วไปเร็ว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 กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันเร็ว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  กลับบ้านกลับบ้าน เร็วเร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน เข้าบ้านได้แล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 ไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านกันไป เดี๋ยว ให้ไปแล้วมาทางนี้เข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 ไปไหนอีก ไปเถอะเข้าบ้านเหนื่อย เหนื่อยแล้วเร็ว เร็ว เหนื่อยแล้ว เข้าบ้านไป เข้าบ้านไปไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน ไปไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวไฟดูด ดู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  โอ้ยรอด้วยรอด้วย รอด้วย รถมานะรถมานะเห็นไหมเห็นรถมาไหมเห็นรถมาไหมรถมา รถมา รถมานะ รถมานะ ไปกลับบ้านเราเหอะ ไปเร็ว เร็วกลับบ้านเราเหอะ เร็ว รถนะรถนะอยู่นิ่งๆนะ รถนะ นั่นสองคันเลย เจอกันสองคันเลย ไปกลับบ้าน โอ้ย กลับบ้าน ไป กลับบ้านเร็ว ไปกลับบ้านไม่กลัวรถเหรอ ฮะไป กลับบ้านเร็ว เร็วไปเร็ว กลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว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 ไปบ้านเราเร็ว เร็ว ไปเร็วโอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไม่เข้าไปแล้วนะ เร็วกลับบ้าน เร็วกลับบ้านเร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ มันซนอะไรนะฮะมันซนอะไรนกพิราบ มันโฉบอะไรอ่ะ อุ้ยมีคนวิ่ง ไปแล้วจูดไปโน่นละ อ๋อเก็บกิ่งไม้ทำรัง ใช่ไหม อ๋อกิ่งไม้ทำรัง ว้าว ไป ไปกลับบ้านเรา ไม่ไปแล้วทางนั้นน่ะกลับบ้าน ดื้อแล้วมันดื้อแล้วน่ะ บอกกลับบ้านมันดื้อแล้วน่ะเหนื่อยไหมน่ะฮะ หอบเป็นหมาหอบแล้วไปเร็วกลับบ้าน เร็ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน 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 ไป เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะ ทำไมอีกอะ เห็นอะไรอีก เห็นอะไรอีก เข้าบ้าน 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 เออเก่งมากเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป ถอดสายจูงก่อนถอดสายจูงก่อนถอดสายจูงก่อน ยัง ก็ให้แม่ถอดสายจูงก่อน ไป